ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาประกาศพื้นที่ภัยพิบัติทั้ง 16 อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบ 48,947 ครัวเรือน รวม 95,221 ราย หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังในระดับสูง พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดคือ อำเภอนาทวี หาดใหญ่ และคลองหอยโข่ง ปภ.ยกระดับเตือนภัยพื้นที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่ง อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ขอประชาชนเร่งขนย้ายสิ่งของ และอพยพกลุ่มเปราะบางไปที่ปลอดภัย ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เผย คดีหมอบุญโยงใยบริษัทหลักทรัพย์บางแห่ง ช่วยชักชวนผู้ลงทุน ทั้งรายบุคคลและบริษัท ถอดบทเรียน ยอมรับสื่อสารช้า และต้องพัฒนารูปแบบการสื่อสาร นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผย ค่าไฟ 4.15 บาท ต่ำกว่าข้อเสนอของกกพ.ถึง 1.34 บาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานต่อรองเต็มที่ เพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชน นายธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ อาจารย์คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดข้อมูล โลกยิ่งร้อนเท่าไหร่ อากาศยิ่งแปรปรวน แม้ไม่มีพายุ แต่ฝนตกในภาคใต้เทียบเท่าปริมาณน้ำฝนจากไต้ฝุ่น